สบายดีพี่น้องเบิดสุกูทุกคน มื้อนี้ก็มาค้นทรายเลยพี่น้องเด้อ ทรายกัน คนน้ำนองนุ่งพี่น้อง ทรายก็สั่งมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นับดูได้จังหมด
มาเลยมาค้นเลยพี่น้องมัน ของบักใหญ่พี่น้องกับทรายไปครึ่งหนึงแล้ว
ไปก่อนเลย
มาดีมาค้น
อันนั้นไม่ได้
ฟ้าขวด
ลายก็เหี่ยน่ะนี่ก็เหี่ย
อันนี้นี่
ธรรมดาคอยอยู่
โอ้รถเจ้าไปไว้ไหนล่ะอย่าไปตามทาง
เร็วเร็วเร็ว คุณเนาะ เอา ตาขา
บอกอย่าเมื่อบ้านไรมันนักเลยว่ากันนี่
กล้ามขาจังไงเลย กดดัง สบายดีพี่น้องนะ
เลย สบายดีพี่น้อง โอ้ยพี่ชายยังหนุ่มยังแน่นหันแห้งไว้นี่แล้วเปล่า
เอาคะแนนในห้าพันยูเรียวหันมึงเอาไปคืนเขาหล่นหรือซื้อเขาใหม่ดีกว่า แต่แล้วมึงก็ว่าห้าพัน ว่าสมมติว่าคะแนนมีอะไรนั้นก็ห้าพันยูโร
หนึ่งนาที
คนมาถอกไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย พอก็เฮ็ดนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดขันไว้ เวลาฝนตกบ่ให้ทรายนี่เจือลงพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
และสิมาสาบนี่แหละพี่น้อง
แล้ว
ปอคือเทิง คือเพิงอลี
แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยรถเข้าบ่ได้เนาะ ใครเนี่ยจำนวนคนหลายอยู่พี่น้อง <laughs> บ่ภาพมาแล้วพี่น้อง โค้งโค้งเออมันอยู่มัน เฮาก็ไปเลยพี่น้อง จากทางเฮาคนเนาะ ไกลๆส่ำใดก็มาเบิ่งนำกัน สวยกันพี่น้อง
เอาไอ้สิโดนตะแกรงไปนั่น
เออซื้อตะข่ายไป เอ้าแล้วว่าสิไปแทงตะข่ายมาตี
พออยู่บ่ คุยสิพัน
พูดจากอะไรแสนหนึ่ง
ประมาณมึงรถมันได้อยู่ประมาณสิบปลายปุย สิบห้าสิบหกปุยประมาณนั้น
ลายเติบโนชายโดด
เป็นรถหกล้อเลย
หกล้อใหญ่บ่
เขาใส่สวดเลยได้
อืมอายุเนาะ
สิบล้อโหรับเจ็ดแสนนะ สิบล้อ เจ็ดแสนแปดแสน
อันนี้ทิมเลยเป็นบ่ปะนี่ไหนเลย
เออ
นี่ทิมเลย
เรือดำหน่อยนะจ๊ะ
ฮอกเอาเด่น
เรือนี่ป้านี่เลยมันบ่
เออเกิด รถนี้ไม่ได้พอเลย ใช่ไหมรถ
สิโบกเบิดบ่
อ๋อ
ต้องรถบ่ครับ
มึงปูกะโลมันก็เกือบหมดเลยเป็นเข่งมึงสาเพื่อนมันหน่อย
เออ
หมอรถหนึ่งก้อน เลยเฉลี่ยมันรับสองรถ สามพันแค่ไหน ยังสาธรรมดาหนึ่งสองพัน ปูกะโลมันก็หมดเลยเกือบ
สวยกันพี่น้องเลย ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง
สามพัน
เดี๋ยวเราเดียวสิเบิด
เออ ไม่ไม่พี่น้อง ฝากซ่องประตูเซโน่ด้วยพี่น้อง ฝากก่อนเลยพี่น้อง เพื่อ เพื่อ เอฟ ซี บางคนเบิ่งบ่จบคลิปเนาะฝากแต่ตอนต้นคลิปเลยพี่น้อง
สั่งรีบมาทำนะพี่น้อง รีบมาท
สั่งรีพาทำพี่น้อง
แล้วก็ อลังต้องเล่า
หารถไปมัดกี่เนาะ หารถมา
โอ้ เอ็มร้อยออกบิดเลยพี่น้องเลย มัดมืออะไรมือนี่
ำก็เบิดแล้ว เบิดชั่วโมงนึง ลูกศิษย์มอโต้ อาจารย์โต ล้างไว้
อยู่แทนบ่ครับ
สั่งโฟแมน
ไปไปมึงอยู่แทนก็ได้ที่ซักโทรศัพท์ เส้นเอ็นยังเหมือนกันนะเนี่ย
ใส่ทำไม
พอแล้วเฮียให้เอาไปได้ เจ็บตาคนนั้น
อืม
อยู่แล้ว
กอนปะกอนนั่นน่ะไอ้ต้อย
อยู่รอหลายพันนี่
กินแล้ว
เปิดหน้าหน้านะ พอแล้วสไลด์มันเหี่ยให้จ่อยมัน แต่ลายมันเสียไว้ มันเหี่ยขึ้น เป็นมือมือน่ะยายบัวตาย ที่แล้วคนสองคนเนาะ ของหกล้อขนาดยังใกล้แล้ว แล้วมาใกล้ขึ้นมาว่าตาย
ทรายกับคนก็ เป็นเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะเหลือน้อยเดียวพี่น้อง
ประมาณหก
คนกันลายแต่คนเติบเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณหกรถเจ็ดรถ
เจ็ดรถ เดียว เจ็ดรถหกรถเจ็ดรถยังหกรถเจ็ดรถ เจ็ดมื้อเด้อ
เก่ง
ก็ออกไปเลยบาย
พอเรียกกันน้อยนึง
บริเวณเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้
อ่า
พอมันอยู่ในเลขสี่นะไอ้ ยืนครับยืนก่อนเจ้าซื้อได้สัก เดี๋ยว
ตายลงนะ เวลาเห็นแล้วดอนดง เดี๋ยวเอาเงิน
นี่แหละนี่
บัดนี้ทรายก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เล่มเล่มเล่ม
เริ่มมาเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้เบิ่ง
พอละอ่ะคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่เล่นพี่น้องเออตักไปซอยบ่ภาคแล้วเอาเพื่อนมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกานาตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วมีแต่เล่มนั่นหนึ่ง
ทางไกลเลย
อาตายจะแล้วฮะก็สบายดี
กดลง <laughs> อ้าว ขอบคุณทุกท่านเนาะ
บายขอลาก่อนเด้อ เจอกันตอนหน้าพุ่นแหละ คลิปหน้า
โอเค
ขอบคุณทุก